ากรู้ใครมงนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของมง Miss Universe Thailand 2020 รอดูนะคะ จัดประกวดแน่นอนค่ะ แล้วก็น้องๆสาวงามทั้งหลายนะคะ ที่มีความฝันมีความมุ่งมั่น อย่าได้รอช้าค่ะ พี่ปุ้ยตั้งใจว่าเดิมทีนะคะทนายแก้วตั้งใจว่าจะแถลงข่าววันที่
ครับ
29 เดือนนี้กรกฎาคม
อืมอืม
เจอล็อกโควิดก็ต้องเลื่อนไปก่อนเลยคิดไว้ว่าเลื่อนขยับออกไปเป็นกลางสิงหา ต้องแถลงข่าวสิงหานั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวจะแถลงรูปแบบไหนก็ว่ากันไปแล้วก็
ครับครับ อ๋อ
ปีนี้ด้วยความตั้งใจส่วนตัวแน่นอนค่ะ เงินทองก็หายาก เพราะว่าทุกคนก็กระทบกันหมดนะคะ แต่เราก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดีหลาย ๆ คนที่มา
อืม
สนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ให้กับ Miss Universe Thailand ปีนี้ก็ตั้งใจว่าจะให้ค่าเข้ารอบน้องๆ
อืม
60 คน แล้วก็ 30 คนนะคะ ก็จะให้แต่เดี๋ยวดูให้เท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูตังค์ในกระเป๋าก่อน ก็ให้เป็นอะไรนะ น้องๆ เป็นกำลังใจน้องๆนิดนึงค่ะ
ดีครับพี่เพราะว่าบางทีน้องเขาก็มีอะไรนิดๆน้อยๆนะ
ใช่ใช่ไม่ยุคนี้มันเป็นยุคที่มันก็เหนื่อยแหละ แต่ว่าก็อยากจะบอกว่าใครที่ มีความฝัน
ครับ
อย่าปล่อยให้ความลังเล หรือความไม่เชื่อมั่นในตัวเองเนี่ย ทำให้ความฝันนั้นมัน drop ลง เชื่อพี่ปุ้ย
ครับ
ให้มันรู้ไปสิวะ ชีวิตหนึ่งมันต้องมาสู้กันมาลองดูนะคะ
ใช่
แล้วก็
ใช่
เราก็ไม่ได้ปิดกั้นไม่ว่าจะเป็นน้องๆจากที่ไหนก็ตามนะคะ จะประกวดในช่วง ต้นตุลาคม เดี๋ยวก็ดูสถานการณ์โควิดตรงนี้นะคะ ก็จะบอกว่านะคะมากันค่ะ เราต้องมาสร้างชื่อเสียงให้ไทยแลนด์ของเราเหมือนตอนที่ ปีก่อนๆมาเขาทำไว้ปีนี้เราก็มาช่วยกันต่อนะคะ
อืม
แล้วก็น้องๆทั้งหลายอย่าได้ลังเลค่ะ อย่าได้กลัวว่าโอ้โห